ตอนนี้เราก็อยู่ที่ใกล้จะถึงตาชั่งกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้า ตาชั่งกำแพงเพชรเพื่อที่จะไปเช็คน้ำหนักรถก่อนนะครับว่า กี่ตัน แล้ว มันจะมีที่พักรถบรรทุกนะครับ ที่ลานจอดใหญ่เลย เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับวันนี้ เรามีโอกาสได้ถ่ายแล้วก็ถ่ายให้ดูไปเลย ว่าการ อยู่เป็นอยู่ของรถบรรทุก ชีวิตคือการเดินทางนะครับ อันนี้เราก็อยู่ที่ตาชั่ง กำแพงเพชร อันนี้ก็จะเลี้ยวเข้าไปในตาชั่งเลยนะครับ เราต้องไปขึ้นชั่ง เพื่อที่จะเช็คน้ำหนักว่ารถเราใส่มากี่ตันนะครับ เฉพาะรถกับเฉพาะรถนะครับ แม่ลูกนี่ก็ สิบห้าตันเจ็ดนะครับ ข้างในก็จะเป็นลานจอดรถบรรทุกนะครับ จอดพักรถจอดอาบน้ำ มาลุ้นกันว่ากี่ตัน ยี่สิบเท่าไหร่นะครับดู ช่างสนิทกัน นี่ก็เป็นรถจอดนอนนะ เดี๋ยวเราวนเข้าไปดูลานข้างในกันว่ามีกันไหน จอดอยู่นี่หรือเปล่า อาวนดูเลยครับ ตาชั่งกำแพง นี่นะครับ จอดกันนอน เรียงคลันไปเลย นี่คือที่จอดนอนเลยนะครับ ของรถบรรทุก ก็จะมีห้องน้ำให้เข้าห้องอาบน้ำนะครับ ที่ตาชั่งนี้นะ ก็เปิด เปิดตลอด ยี่สิบสี่ นะครับ บางวันก็เปิด บางวันก็ไม่เปิด แล้วแต่นะครับ แต่วันนี้เปิดนะ เราก็วนดูว่าทีมงานเราจอดนอนอยู่นี่หรือเปล่า ไม่มีนะครับ เราก็ออก ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ครึ่ง เราก็จะไปตลาดบางเจ้าต่อนะครับ จอดซื้อกับข้าว ตลาดบางเจ้านะครับ นี่แหละครับชีวิตคือการเดินทาง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ